สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับลุงต๋อมไม่ได้อัปเดตเรื่องของไก่ที่บ้านนานเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่โดนสุนัขเข้ามากัดกินไก่ก็แทบจะหมดนะครับหมดเลยไม่เหลือสักตัวตอนนี้เพิ่งเริ่มใหม่นะครับก็จะมีเหลือบ้างมีไก่ประดู่หางดำเหลือบ้างไก่บ้านเหลือบ้างไก่ไข่เหลือนิดเดียวนะครับเหลือพ่อพันธุ์ไก่ไฮบริดเนี่ยก็ผสมกันในนี้ก็ลุงต๋อมกะว่าจะเริ่มต้นจากยังไงก็ก็ตามขอให้ได้ผลิตลูกไก่ตัวเมียให้ได้เยอะๆก่อนอาจจะถ้ามีสายพันธุ์ไก่ไข่มาติดก็จะได้กินไข่ถ้าเป็นไก่บ้านเราก็จะได้เป็นเอาไว้เป็นตัวเมียอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้เป็นโครงสร้างของฟาร์มเราก็จะได้ผลิตไก่ให้ได้เยอะๆเหมือนเดิมเลิกงานก็มาให้อาหารไก่ครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็คงจะมีความสุขเหมือนกันแหละคนที่เลี้ยงไก่ก็ชอบดูไก่เนาะลุงต๋อมว่าดูเขาก็เพลินดีเหมือนกันนะครับคนที่ชอบเลี้ยงไก่ก็ตอนนี้นะครับมีบางตัวที่ลุงต๋อมให้เขาฟักเองแล้วเขาก็เลี้ยงลูกเองนะครับก็ดีมากส่วนอีกบางส่วนนะครับลุงต๋อมก็เข้าตู้ฟักอย่างเช่นชุดนี้นะครับจะเป็นลูกของอ่าไก่ไข่ไฮบริดผสมกับพ่อพันธุ์โรดไอแลนด์เรดสีแดงนะครับก็เป็นพ่อพันธุ์ไก่ไข่สีแดงลุงต๋อมกะว่าจะค่อยๆเพิ่มจำนวนไปนะครับทำไปเรื่อยๆ <laughs> แบบไม่ต้องรีบเนาะอันนี้ซื้อมานะครับเป็นซื้อมาจากสุโขทัยนะครับเป็นไก่ไข่สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดสีแดงนะครับและก็ตัวสีดำๆขาวๆนี่จะเป็นบาพีมัดร็อกเป็นไก่ไข่อีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะได้เป็นสายพันธุ์ไก่ไข่ประจำบ้านเนาะค่อยๆเพิ่มจำนวนไปนะครับวันนี้เดี๋ยวลุงต๋อมจะมาให้วัคซีนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเอามาสองอาทิตย์แล้วมันเกินแล้วจริงๆอาทิตย์แรกเนี่ยเราควรที่จะรีบให้วัคซีนนะครับแต่ว่าลุงต๋อมคิดว่าระหว่างการขนส่งเนี่ยเขาอาจจะสะบักสะบอมหน่อยก็ให้เขาได้พักฟื้นสักหนึ่งอาทิตย์นะครับก็เลยล่าช้าไปแต่ว่าที่เราฟักเองนะครับก็จะเริ่มให้เลยตัวนี้นะครับเป็นลูกพันธุ์ไก่ไข่ที่ผสมจากฟาร์มของเราแล้วก็เอามาเข้าตู้ฟักนะครับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นโรดไอแลนด์เรดนะครับก็ออกสีน้ำตาลเข้มโตมาก็จะมีสีแดงนะครับตัวขนปุกปุยดีนะครับตู้ตอนนี้ตั้งอุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับความชื้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ออกมาได้ดีอยู่เพื่อนๆที่ถามมาบอกว่าทำไมมันไม่ออกบางตู้เนาะก็ลองดูนะครับลองปรับเรื่องของอุณหภูมิดูนะครับให้มันคงที่แล้วก็ความชื้นให้คงที่แล้วก็อย่าลืมการกลับไข่ด้วยเนาะจะได้ลูกไก่ที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับอายุสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเริ่มให้ได้เลยนะครับแต่ว่าคนที่ถามมาบอกว่าถ้ามันเกินนั้นได้ไหมก็ให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกไก่ของเราเพราะว่าถ้ามันป่วยมานี่ยากมากในการที่จะไปรักษา แต่ว่าถ้าเราป้องกันเรื่องของวัคซีนให้เขาไปก่อนนะครับ ให้เขาไว้ก่อน มันก็จะ play safe ว่างั้นเถอะนะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของลูกไก่ของเรานะครับ อันนี้ลุงต๋อมเลี้ยงไว้ก็ให้ กกไฟนะครับ กกไฟ หกสิบ วัตต์ ทั้งไก่ ตัวเล็กตัวโตนะครับ อย่างออกจากตู้ฟักมาใหม่ๆ สองวันออกจากตู้ฟักอย่างเงี้ย หรือตู้เกิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ไฟ หกสิบ วัตต์ แล้วก็เจาะอากาศให้ดีให้เขาหายใจได้ด้วยนะครับ ข้างบนก็คือ ปิดด้วยตาข่ายไม่ให้ไก่ตัวใหญ่ลงมา จิกลงมาทำร้ายนะครับ ให้เขากินน้ำกินอาหารให้เพียงพอนะครับ ก็ให้ให้น้ำวิตามินไปด้วยนะครับ วัคซีนที่จะให้วันนี้นะครับ เป็นวัคซีนรวมนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบ ลุงต๋อมไปซื้อมาที่ร้านขายยาและอาหารสัตว์ ราคาชุดนี้ หกสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปขอที่ปศุสัตว์อำเภอก็ได้นะครับ ลองไปดู ก็มาผสมนะครับ โดยเราดูดตัวใช้ไซลิงดูดน้ำยาละลายนะครับ จากหลอดหลอดใหญ่นะครับ เอาไป ฉีดผสมลงใน ยาวัคซีนนะครับ พอเราผสมตัววัคซีนละลายให้เข้ากันแล้ว เราค่อยเอาน้ำยาที่ได้เนี่ยไปฉีดคืนใน ขวดแอมใหญ่ที่เป็นน้ำยาละลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไป ฉีดให้กับไก่ ไปหยอดให้กับไก่นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่เป็น ตัวปีกแมงปอนะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมา ยี่สิบ บาทนะครับ หากใครหาไม่ได้ก็ไปดูที่ร้านขายอุปกรณ์อาหารสัตว์นะครับ พวกนี้เขามีแน่ๆแหละ สำหรับวิธีการหยอดนะครับ เราก็จะหยอดเข้าที่ตาหรือที่จมูกก็ได้นะครับ ตัวละ หนึ่งถึงสอง หยดนะครับ ก็ ในชุดนี้นะครับ มันจะหยอดได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวนะครับ ลุงต๋อมก็ว่าคุ้มอยู่นะครับ ลงทุนเท่านี้ แล้วเราสามารถที่จะป้องกัน โรคให้กับไก่ของเราได้เนาะ ก็นี่ครับ หยอดเข้าตา แล้วแต่ว่าใครจะจับถนัดมือซ้ายหรือมือขวาก็ตามสะดวกนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นลูกไก่ตัวเล็กๆที่เพิ่งเอาออกจากตู้ฟักได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ได้หนึ่งสัปดาห์ การที่เราให้ป้องกันไว้เนี่ยมันก็ มันก็ดีนะครับ ดีกว่าเราจะไปแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ก็แต่ว่าก็มีเพื่อนๆสอบถามมาอยู่นะครับว่า ถ้าไม่ให้เนี่ยได้ไหม ก็ให้แม่ไก่เขาเลี้ยงเองอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมันไม่มีการระบาดของโรคเนาะ ก็ไม่มีไก่ต่างถิ่นหรือไม่มีคนต่างถิ่นพลุกพล่านไม่มีสัตว์อย่างอื่นนำโรคนำพาเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะ ไม่ได้รับความเสี่ยงมากนัก แต่ถ้าอย่างลุงต๋อมเนี่ยลุงต๋อมก็เอาแบบความมั่นใจไว้ก่อนเนาะ อย่างน้อยเราก็ป้องกันไว้นะครับ ป้องกันไว้ ปิดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้ามันเสียหายมาเราก็จะเสียใจ <laughs> แทนที่เราจะเลี้ยงไก่แล้วมันมีความสุขเนาะ มันก็จะเป็นความทุกข์ซะเปล่าๆ <laughs> เออ นี่นะครับลูกไก่เจี๊ยบๆพวกนี้ให้วัคซีนแล้วเราก็แยกไว้อีกกระบะหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะจำไม่ได้ว่าตัวไหนให้แล้วนะครับ ก็ แล้วก็ในช่วงที่ให้วัคซีนเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีความเครียดตัวที่พอจะช่วยได้เนาะก็จะเป็นให้น้ำยาวิตามินครับไบโอ บี สิบสอง ที่เป็นน้ำยาสีแดงๆอะครับ ให้ลูกไก่เขาก็จะได้ คลายเครียดด้วยนะครับ ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีในวันนี้ที่เราให้นะครับอาจจะต้องใช้เวลาสัก สี่ห้า วันหรือสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับภูมิคุ้มกันถึงจะเกิดแล้วมันก็จะคุ้มกันให้กับไก่ของเราได้ไประยะเวลา สามถึงสี่ เดือนนะครับตามที่ลุงต๋อมอ่านในหลักในตำราเนาะก็บอกว่าจะคุ้มกันได้ประมาณนี้ถ้าหากว่าช่วงนั้นไก่เรายังไม่ได้จัดจำหน่ายยังไม่ได้ขายไปควรที่จะให้กระตุ้นเพิ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการดี ก็อันนี้เป็นลูกไก่ที่ เราให้วัคซีนแล้วเรียบร้อยนะครับ ในบ่ออนุบาลชุดนี้จะเป็นไก่ลูกผสมนะครับที่ลุงต๋อมเอามาฟักที่ตู้ฟักนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับมี สายเลือดของไก่ไข่นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นบรรพบุรุษที่ยีนเขามาโชว์ครับมาเด่นตอนนี้เป็นไก่สีขาว ทั้งๆที่มัน <laughs> ได้จากพ่อพันธุ์ไฮบริดเนาะผสมกับไก่บ้านผสมกับไก่ประดู่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกไก่ผสมโดยลุงต๋อมตั้งใจว่ายังไงก็ตามตอนนี้ขอให้ผลิตได้เยอะๆก่อนอาจจะใช้เขาเป็นไก่เนื้อก็ได้แต่ถ้าเขาออกไป ทางไก่ไข่นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย เราก็ให้เป็นผลิตไข่ให้เรากินนะครับ บางตัวก็จะเป็นไก่เนื้อนะครับก็แล้วแต่ตอนนี้ คือมันเริ่มต้นใหม่เนาะจากการที่เราสูญเสียเกือบจะทั้งหมดนะครับตอนนี้ คนรักไก่ก็มาเลี้ยงไก่แบบนี้แหละครับเพื่อนๆก็ คงจะมีความสุขด้วยนะครับคนที่ได้ดูไก่นะครับบอกลุงต๋อมมาด้วยก็แล้วกันว่าชอบแบบนี้ก็ลุงต๋อมจะได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับไป ดูการเลี้ยงไก่ด้วยกันนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะดีๆนะครับก็บอกลุงต๋อมมาด้วยก็ได้ลุงต๋อมจะได้นำมาปรับใช้ครับ ในช่วงที่เริ่มต้นทำไก่อีกครั้งนึงเนี่ยนะครับลุงต๋อมมีทั้งแบบว่าเราฟักเองเนาะแล้วก็ให้แม่ไก่ฟักให้ให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับแล้วก็ที่ลุงต๋อมมาอนุบาลเองนะครับก็มีทั้งสองแบบเพราะว่า บางช่วงบางตอนเราก็ไม่พร้อมที่จะเข้าตู้ฟักอย่างนี้นะครับก็ก็เลยอ่ะเอาสองวิธีนี้แหละนะครับ มันทำให้เราได้จำนวนลูกไก่ที่เพิ่มเยอะนะครับเดือนเดียวนี่ลุงต๋อม เดือนนี้คาดว่าจะได้ลูกไก่อยู่ประมาณ ห้าสิบตัวนะครับห้าสิบตัวแต่ก็น่าจะเกินแล้วล่ะนะครับน่าจะเกินแล้วล่ะ เพราะว่าบางส่วนมันเสียหายครับที่ลุงต๋อมเอาไปให้แม่ไก่เขาฟักเองเนี่ยเขาไปฟักซ้อนกันนะครับสามรัง ในรังหนึ่งมีสามแม่อย่างเงี้ยนะครับก็ไข่เสียหายก็เยอะเนี่ยดูนะครับเป็นลูกไก่ผสมครับที่ได้จากเอามาเราให้ทั้ง ไก่บ้านไก่ไข่ผสมกันแล้วเอามาฟักครับ แล้วถ้าเป็นอย่างตัวประดู่หางดำเนี่ยลุงต๋อมยังชอบโครงสร้างอยู่นะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเลี้ยงประดู่หางดำเนี่ยแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ดำสนิทแล้วมันมีขาวๆมีแดงๆน้ำตาลขึ้นมาผสมก็เนื่องจากว่าเขาผสมกับไก่บ้านนะครับ ก็เอาละยังไงก็ช่างตอนนี้ขอเพิ่มจำนวนไว้ก่อน <laughs> เคยมีไก่เต็มบ้านนะครับ เวลาเลิกงานกลับมานี่ไก่วิ่งมาต้อนรับเนี่ยโอ้ยชื่นใจนะครับ แต่ตอนนี้มันเกือบจะหมดแล้วลุงต๋อมก็ต้องมาทำใหม่นะครับ ก็คนที่อยากได้ไก่เนื้อเขาก็ยังตามหาซื้อนะครับ ราคาก็ยังดีอยู่ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ก็ยังราคาดีอยู่ คนที่อยากเลี้ยงไก่เนี่ยลุงต๋อมว่าทำลูกไก่ขายเนี่ยก็ยังได้นะครับ ตลาดก็ยังดีอยู่ ในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้อันไหนที่เราทำได้เนาะ ก็ลองทำนะครับ มีมีเพื่อนๆหลายๆท่านบอกว่าอยากเลี้ยง ลุงต๋อมก็ว่าโอเคเลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ ทำลูกไก่ขายก็ยังได้ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอ คนหาซื้อก็ยังเยอะอยู่ ทีนี้วัคซีนที่ใช้แล้วนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันต้อง กำจัดทิ้งนะครับ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ขุดหลุมฝังเงี้ยก็ได้ ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่เชื้อตัวอ่อนไปก่อโรคอีกนะครับ แล้วก็มันเสื่อมแล้วนะครับ ไม่ควรที่จะเก็บมาไว้ใช้อีกหากมันเหลือเนาะ มีเพื่อนถามมาได้ มีเพื่อนถามมานะครับ ว่ามันเหลือเก็บไว้ใช้ได้ไหม ไม่ควรที่จะใช้นะครับ เพราะมันจะเสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพเอาใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เอาไปทำลายทิ้งซะดีกว่าแต่ว่าไอ้ตัวปีกแมงปอตัวนี้เก็บไว้ใช้ได้นะครับ เอาไปต้มในน้ำเดือดสัก ห้า นาทีนะครับ เดือด ห้า นาที แล้วเราก็เก็บไว้ใช้ในรอบต่อไปได้ เพราะว่ามันก็เป็นราคาอยู่เนาะ อันหนึ่งยี่สิบ บาทครับ เก็บไว้ใช้รอบต่อไป จากนั้นก็ให้อาหารเขาครับ ให้อาหารให้ น้ำยาวิตามินคลายเครียดก็อนุบาลไว้แบบนี้เลยนะครับ ลุงต๋อมว่าสักหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนเดี๋ยวค่อยเอาไป ปล่อย ไปปล่อยข้างนอกนะครับ ก็ จะได้แบบให้เขารอดปากเหยี่ยวปากกาสักหน่อย เพราะว่ากาก็เยอะครับ ช่วงนี้ปล่อยออกไปเนี่ยก็คือโดนคาบโดนจิกไปกินแน่ๆนะครับ เอาละครับ ลุงต๋อมก็คงมาอัปเดตเรื่องของการเริ่มต้นเลี้ยงไก่ของลุงต๋อมใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจคนที่อยากดูการเลี้ยงไก่เนาะ มีเพื่อนๆถามมาลุงต๋อมก็มาอัปเดตให้ชมครับ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ กิ้งกิ้งกิ้ง รับการแจ้งเตือนจากลุงต๋อมนะครับ ทุกครั้งเลย เราจะได้ชมกันเต็มที่บอกว่า มีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะ เพื่อนๆก็จะได้ชมการอัปเดตจากลุงต๋อมเนาะ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่ง วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ